รอหนึ่งนะ รถดูแลด้วยไปให้ถึงอนุสาวรีย์รอหนึ่งนะ กติกาเรามีอยู่ว่าจะเป็นรถยนต์จะเป็นมอเตอร์ไซค์ระหว่างที่ขับขี่อยู่กับผู้ที่ไปส่งเราให้สวมกันน็อกไว้เท่านั้น จุดหมายแรกนะครับจุดหมายแรกอนุสาวรีย์รัชกาลที่1นะครับมีเวลาในการเดินทาง อ้าวปิดเสร็จ 15 นาที
เอายังโอ้ไปเลยเปล่า
อ้าวกลุ่มไหนครบแล้วไปเลยครับ ครบเท่านั้นนะไอ้กลุ่มที่ยังไม่ครบอย่าเพิ่งไปนะ
ไปดิคุณโน่ไป
คุณโน่ไปห้อง
Yes,
คุณโน่ไปห้อง
Yes. มาไปส่งหน่อย
ไปไปโกไปก่อน ไปก่อน พี่พงไปรออนุสาวรีย์นะครับ
นี่รถกระบะเนี่ยพี่แจ๊บ ครับไปส่ง
อ้าว โอเค
มารวมพลังให้เราคว้าชัย
น้องสาว ไปรอหนึ่ง
เรียกลูกค้าเหรอ ข้างบนนี่เรียกลูกค้าเหรอ
ไปก่อน ไป
เฮ้ยคนเดียวคนเดียว
ไปเลยครับ
ด้วยกัน มารวมพลังให้เราคว้าชัย
รอหนึ่งรอหนึ่งบอกรอหนึ่ง
ไม่ใช่ก็ส่งอันนี้
ไปกันหมดแล้วเหรอ จริงเหรอกลุ่มไอ้ต้นกับกลุ่มพี่กบไปก่อนละ
เอาเหรอไปกันสองคนเหรอ ไปเลยไปกันสองกลุ่มเวลาไงก็ไม่โดนหรอกหรือเปล่า